สวัสดีค่ะ คุณแม่สายสตรองทุกท่าน และผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านที่กำลังติดตามคุณแม่สายสตรองนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลที่สุดในชีวิต นั่นคือเรื่องของการจัดสรรเงินค่ะ และเราจะมาทำความเข้าใจว่า การที่เรามีสติรู้ประมาณ จะช่วยให้เราจัดการเงินของเราได้อย่างไร โดยใช้หลักธรรมที่สำคัญอย่าง โภควิภาค สี่ หรือการแบ่งทรัพย์สินเงินทองสี่ส่วนค่ะ จำได้ไหมคะในตอนที่แล้ว เราได้คุยกันถึงอุปสรรคทางการเงิน และการหาเหตุแห่งทุกข์ สมุทัย ซึ่งสาเหตุหลักคือ ตัณหาหรือความอยากค่ะ และเมื่อเงินเดือนเข้าบัญชีของเรา ความอยากเหล่านั้นก็มักจะตามมาทันทีใช่ไหมคะ ใจเราก็มักจะคิดถึงสิ่งที่อยากได้ สิ่งที่อยากซื้อ ทำให้เราใช้จ่ายเงินไปโดยขาดสติค่ะ โภควิภาค สี่ คือหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ เพื่อการจัดสรรทรัพย์สินเงินทองอย่างมีปัญญา เพื่อให้เรามีชีวิตที่มั่นคงและไม่ประมาทค่ะ หลักธรรมนี้สอนให้เราแบ่งทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้ ออกเป็นสี่ส่วนอย่างชัดเจน เพื่อให้เราสามารถใช้จ่ายเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีเงินเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้ค่ะ การที่เรามีสติรู้ประมาณในเรื่องการเงิน คือการที่เราไม่ปล่อยให้ความอยากมาครอบงำเราค่ะ แต่เป็นการที่เราใช้ปัญญาในการวางแผนการเงินของเราอย่างรอบด้าน เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมั่นคงได้อย่างแท้จริงค่ะ เมื่อเงินเดือนมาจงมีสติรู้ประมาณค่ะ และโภควิภาค สี่ คือแผนที่ที่จะช่วยให้คุณสามารถจัดการเงินของคุณได้อย่างมีปัญญา ไม่ใช้จ่ายตามอารมณ์ และสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณได้อย่างยั่งยืนค่ะ เรามาต่อกันที่ตอนของวิธีจัดสรรเงิน เมื่อใจมีสติรู้ประมาณกันนะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกที่ทรัพย์ส่วนที่หนึ่งในหลักโภควิภาค สี่ นั่นคือ ส่วนที่หนึ่งใช้จ่ายเพื่อเลี้ยงชีพและลูกค่ะ ซึ่งส่วนนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดที่เราต้องใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ ทรัพย์ส่วนที่หนึ่งคือส่วนที่เราต้องใช้ในการซื้อปัจจัยสี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่าที่พักอาศัย ค่ายารักษาโรค และค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการเลี้ยงดูบุตรค่ะ การที่เรามีสติรู้ประมาณ ในการใช้จ่ายส่วนนี้ จะช่วยให้เราไม่ใช้จ่ายเกินตัว และมีเงินเพียงพอที่จะดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ
ลองนึกภาพตามฉันนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะเผลอที่จะซื้ออาหารที่มีราคาแพง หรือซื้อของใช้ที่ไม่จำเป็นให้กับลูกใช่ไหมคะ การทำแบบนั้นอาจจะทำให้เราใช้จ่ายเงินเกินตัว และทำให้เรามีปัญหาทางการเงินในภายหลังได้ค่ะ แต่ถ้าเราลองฝึกที่จะมีสติรู้ประมาณดูสิคะ ก่อนที่เราจะซื้ออะไร ลองคิดดูสักนิดว่าสิ่งที่เรากำลังจะซื้อนั้นจำเป็นจริงๆหรือเปล่า และเรามีเงินพอที่จะซื้อหรือไม่ การทำแบบนี้จะช่วยให้เราสามารถจัดการเงินของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินที่หนักหน่วงค่ะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมการใช้จ่ายได้เลยค่ะ แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่า การที่เรามีสติรู้ประมาณ จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นไปได้ค่ะ ฉันจึงตัดสินใจที่จะมีสติในการใช้จ่ายทุกบาท ทุกสตางค์และไม่ใช้จ่ายเกินตัวค่ะ ทรัพย์ส่วนที่หนึ่งคือส่วนที่เราต้องใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ จงมีสติรู้ประมาณในการใช้จ่ายส่วนนี้ ไม่ใช้จ่ายเกินตัว และมีเงินเพียงพอที่จะดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ
เรามาต่อกันที่ตอนของวิธีจัดสรรเงินเมื่อใจมีสติรู้ประมาณกันนะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกที่ทรัพย์ส่วนที่สองในหลักโภควิภาคสี่ นั่นคือ ส่วนที่สองใช้จ่ายเพื่อการลงทุนและสร้างอนาคตค่ะ ซึ่งส่วนนี้คือส่วนที่เราต้องใช้ในการสร้างความมั่งคั่ง และความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวค่ะ ทรัพย์ส่วนที่สองคือส่วนที่เราต้องใช้ในการลงทุนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในธุรกิจ การลงทุนในหุ้น การลงทุนในกองทุนรวม หรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนเหล่านี้จะช่วยให้เงินของเราเติบโตขึ้น และทำให้เรามีความมั่นคงทางการเงินในอนาคตได้ค่ะ นอกจากนี้ ทรัพย์ส่วนที่สองยังรวมไปถึงการใช้จ่ายเพื่อการศึกษาและการพัฒนาตัวเองด้วยค่ะ การที่เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การที่เราได้พัฒนาทักษะของเราอย่างต่อเนื่อง จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับเราในอนาคตได้ค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินที่หนักหน่วงค่ะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเงินพอที่จะลงทุนในสิ่งต่างๆ เลยค่ะ แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่า การที่เรามีสติรู้ประมาณ จะช่วยให้เราสามารถแบ่งเงินมาลงทุนในสิ่งที่มีประโยชน์ได้ค่ะ ฉันจึงตัดสินใจที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาใช้ในการศึกษาเรียนรู้เรื่องการเงิน การลงทุน และการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ การทำแบบนี้ช่วยให้ฉันสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองได้ และทำให้ฉันมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นด้วยค่ะ ทรัพย์ส่วนที่สองคือส่วนที่เราต้องใช้ในการลงทุนและสร้างอนาคตค่ะ จงใช้เงินส่วนนี้อย่างมีปัญญา ไม่ใช้จ่ายตามอารมณ์ และลงทุนในสิ่งที่จะช่วยให้เงินของคุณเติบโตขึ้น และทำให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในอนาคตได้ค่ะ
เรามาต่อกันที่ตอนของวิธีจัดสรรเงินเมื่อใจมีสติรู้ประมาณกันนะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกที่ทรัพย์ส่วนที่สามในหลักโภควิภาคสี่ นั่นคือส่วนที่สามใช้จ่ายเพื่อการออมและสำรองฉุกเฉินค่ะ ซึ่งส่วนนี้คือส่วนที่เราต้องเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน หรือในยามที่เราเกษียณอายุแล้วค่ะ ทรัพย์ส่วนที่สามคือส่วนที่เราต้องเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมแซมบ้าน หรือค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดอื่นๆ การที่เรามีเงินสำรองฉุกเฉิน จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมั่นคงและไม่ประมาทค่ะ นอกจากนี้ทรัพย์ส่วนที่สามยังรวมไปถึงการออมเงินเพื่อการเกษียณอายุด้วยค่ะ การที่เราได้ออมเงินไว้ใช้ในยามที่เราเกษียณอายุแล้ว จะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และไม่ต้องเป็นภาระให้กับลูกหลานของเราในอนาคตค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินที่หนักหน่วงค่ะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเลยค่ะ ทำให้ฉันรู้สึกกังวลมากๆเลยค่ะ แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่าการที่เรามีสติรู้ประมาณ จะช่วยให้เราสามารถแบ่งเงินมาออมและสำรองฉุกเฉินได้ค่ะ ฉันจึงตัดสินใจที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาใช้ในการออมและสำรองฉุกเฉินค่ะ การทำแบบนี้ช่วยให้ฉันสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมั่นคงและไม่ประมาทค่ะ ทรัพย์ส่วนที่สามคือส่วนที่เราต้องเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินค่ะ จงมีสติรู้ประมาณในการออมเงินและสำรองฉุกเฉินอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้คุณสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมั่นคงและไม่ประมาทค่ะ เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของวิธีจัดสรรเงินเมื่อใจมีสติรู้ประมาณกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจและนำหลักโภควิภาค สี่ มาปรับใช้ในการจัดการเงินไปแล้ว ในตอนนี้เราจะมาสรุปกันว่า โภควิภาค สี่ คือแผนที่สู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้อย่างไรค่ะ โภควิภาค สี่ คือหลักธรรมที่ช่วยให้เราสามารถจัดการเงินของเราได้อย่างมีปัญญา ไม่ใช้จ่ายตามอารมณ์ และสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเราได้อย่างยั่งยืนค่ะ เมื่อเราแบ่งทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้ออกเป็นสี่ส่วนอย่างชัดเจน เราก็จะสามารถใช้จ่ายเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีเงินเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้ค่ะ ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชีของเราเท่านั้นค่ะ แต่มาจากการที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีปัญญา และสามารถจัดการเงินของเราได้อย่างถูกต้องค่ะ และเมื่อเราสามารถทำแบบนี้ได้ เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมั่นคงได้อย่างแท้จริงค่ะ ฉันเชื่อว่าการที่เราได้นำหลักโภควิภาค สี่ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณแม่สายสตรองทุกคนสามารถเป็นแม่ที่แข็งแกร่ง มีสุขภาพที่ดี และสามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองและครอบครัวได้อย่างแท้จริงค่ะ บทสรุปสุดท้าย โภควิภาค สี่ คือแผนที่สู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนค่ะ จงเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง และนำหลักโภควิภาค สี่ มาปรับใช้ในการจัดการเงินอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณจะพบว่า คุณคือแม่สายสตรองที่มั่งคั่งด้วยทรัพย์ภายในอย่างแท้จริง และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมั่นคงได้อย่างยั่งยืนค่ะ